กราบสบายดี มื้อนี้พบกับลินดาสาวลาว วันนี้ลินดาจะมาเฮ็ดตามคอนเทนต์จ้า จากมีน้องคนหนึ่งถามลินดาเข้ามาว่าอยากเห็นห้องนอนลินดา วันนี้ลินดาก็จะมาเปิดห้องนอนนี้ อ่าไปเบิ่งกันเลย แต่ละแทมแทมแทมแต่ละแทมแทมแทมแต่ละแทมแทมแทม <laughs> เอาเข้ากันไปกันเลย เข้าไปในห้องกันเลยจ้า เบิ่งก่อน เบิ่งกัน ครั้งแรกเลยในนี้ที่มาเปิดห้องนอนอ่ะเข้ามาเลย ว้าว โอเคกัน นี่นั่นเองจ้า นี่ก็จะเป็นห้องนอนลินดานั่นเองจ้า เข้ามาเบิ่งห้องนอน Next Idol มันจะเป็นอะไร เข้ามากันเลย นี่ ทางในนะจ๊ะเราจะมาเริ่มรีวิว อ่า รีวิวตั้งแต่ตู้โต๊ะเออว่าแม่น รีวิวตั้งแต่ อ่า ตู้ไปก่อนเลย นี่ วางโทรศัพท์ก่อน และนี่ก็จะเป็นตู้ของเรา อันนี้ก็จะเป็นแพรเซตโตนะจ๊ะ แต่ว่าเข้ามาเบื้องเครื่องก่อน เข้ามาเบื้องเครื่องทางในกันนะจ๊ะ อายอายมากเลยอะ เครื่องชนิดเดียวเองอะ เครื่องเราก็จะเป็นเครื่องที่แบบว่าเป็นผู้หญิงที่แบบใส่น้อยแล้วก็หูประหยัดประหยอดจ้ะ ก็คือแบบปกติเครื่องผู้หญิงก็จะมีเป็นสี่ห้าตู้ แต่ว่าเครื่องลินดาก็จะมีเป็นตู้เดียว เพราะว่าเครื่องนึงลินดาไปซักอยู่จ้า อีกเครื่องมา <laughs> อันนี้ก็จะเป็น เพียงส่วนเล็กๆน้อยๆในตู้ของเรา นี่ อ่ะ มันก็จะมีเป็นแบบ ชุดชุดแบบออกล่าสินะ <laughs> ชุดเซ็กซี่เซ็กซี่ ชุดนี้ก็จะไปเที่ยววังเวียง ชุดนี้ก็ เออ เป็นของเอื้อยนั่นเองนะจ๊ะ จะไม่ได้ซื้อใส่ดอกเอามา แล้วก็เป็นชุดที่แบบลินดาจะเป็นคนที่มักใส่ชุดที่อย่างที่แบบ โป๊หันนะแบบว่าแต่บ่ใส่ซื้อมาแล้วแปลกที่บ่ใส่ ตอนที่ซื้อแล้วก็แบบว่ามั่นใจว่าจะใส่ แต่ว่า พอซื้อมาเลย อีหยังวะ คือฟุยตัดเครื่องกันเลย เออบ่ใส่แล้วขาดความมั่นใจ จะมาโซมีแต่แบบ นี่ก็จะเป็นชุดที่ สร้างชื่อเสียงเขาขึ้นมาเลยนะจ๊ะ เป็นชุดที่แบบตอนนั้นก็คือเป็นอ้ายคนหนึ่งพาไปถ่ายรูปอยู่แคมของ อ่า แล้วก็ตอนนี้ก็จะเป็นช่วงที่สร้างชื่อเสียงตัวเองขึ้นใหม่ๆชุดนี้เลยนะจ๊ะ เราก็จะบดทิมมัน ก็จะไว้นี่ ถึงว่า เราจะบดใส่แต่มันก็เป็นความทรงจำดีๆของเรา อีกหลายชุดเลย แบบว่าเป็นชุดที่แบบ ซื้อมาได้ยังไง ซื้อมาได้ยังไง ซื้อมาแล้วก็บ่ใส่ แปลกมากเลยนะจ๊ะ ขายออกเลยจ้ะ สำหรับไผ่ที่มักชุดใดก็สามารถคอมเมนต์ได้เลย เพราะว่าชุดแต่ละชุดลินดามีแต่ใส่ลอง แต่ว่าซื้อมาแต่ก็บ่ใส่ มันก็มีหลายชุดมากมาย แล้วก็ชุดนี้เป็นชุดที่แพงมากเลยเด้ชุดนี้ก็เป็นชุดที่ใส่ช่วงที่กำลังดังใหม่ๆคือกันชุดนี้ค่ะ แต่ก็เออประมาณได้ใส่ประมาณสามเทื่อชุดตัวนี้ ถ้าไผ่มักตัวใดก็สามารถคอมเมนต์แม้มีการแอบขายเล็กน้อย <laughs> อ่ะในทางเทิงก็จะเป็นกระเป๋านะจ๊ะนี่ จะเป็นกระเป๋าแบบน่ารักฟุ้งฟิงงุงงิงงุงงังนะจ๊ะ เป็นกระเป๋ากระเป๋านะจ๊ะนี่เป็นกระเป๋ากระเป๋าสะพาย สะพายพอกสะพายข้างแต่ซื้อมาให้อย่างบ่ฮู้แต่ว่าใส่เทื่อเดียวนั่นเองนะจ๊ะซื้อมาจะใส่แต่มื้อแรกนะเพราะว่าลินดาบ่ค่อย จะมักมันว่าลินดาว่ามันบ่เข้าปานใดนี่มันจะเป็นแบบนี้ หรือว่ามันงามบ่แต่ก็บ่ฮู้เวลาที่ลินดาใส่เลย มันคือว่าขาดความมั่นใจยังไงยังหนึ่งนะคะ มันก็จะเป็นชุดห่มน้อยนุ่งน้อยนี่อันนี้ก็คือเป็นเครื่องที่ลินดาเก็บให้เขาไปแล้ว แต่ว่ายังพันมีไผ่มาเอานะจ๊ะ ก็อยากจะวาวเลยมีแต่ชุด sexy lady นะจ๊ะและนี่ก็คือเป็นตู้นั่นเองเครื่องมันอาจจะน้อยเพราะว่ามื้อนี้ลินดาซักไปแล้วนะจ๊ะเครื่องนึ่งซักไปแล้วห้ากระต้านะจ๊ะนี่มันก็จะเป็นเอาไปแล้วนะจ๊ะและนี่ต่อไปต่อไปถึงเอ้ยถึงหัวลินดาก่อนอันนี้ก็จะเป็นเครื่องโฮมอย่างนะจะซื้อมาก็โฮมมาสองเทื่อแล้วนะ แล้วจะซื้อมาอย่างตั้งแพงนะ และอันนี้ก็คือจะเป็นอ่า มาเป็นแบบโมเดลที่เฮาแบบมักนั่นเองนะจ๊ะและลินดาซื้อมาพันกว่าบาทเนี่ยแหละคือว่าพันเท่าไหร่รู้สึกว่าลินดาเคยเฮ็ดคลิปไปแล้วตัวนี้ก็คือเป็นแบบ มักแต่ก็ซื้อมาซื้อมาเฮ็ดอีหยังวะก็แค่ซื้อมาโซแบบว่าตื่นมาเห็นก็เออก็สวยไปอีกแบบนะและนี่ก็จะเป็น โต๊ะแต่งหน้านะจ๊ะเป็นต่อไปก็จะเป็นโต๊ะแต่งหน้านะจ๊ะ โอ้ จะมีเครื่อง มายุมายามากเลยเธอเธอมาดู ก็จะเป็นเครื่องอีหยังบ่ฮู้ก็คือจะเป็น เต็มเต็มไปหมดเลยเต็มไปหมดเลย บ่ฮู้ว่าอีหยังเป็นอีหยัง อันนี้ก็จะเป็นโทรศัพท์เฮานะจ๊ะซึ่งมันแตกไปแล้วแต่ก็ยังบ่ทันมีเงินที่จะเปลี่ยนเศร้าต่อไป ก็จะเป็นโต๊ะแต่งหน้าเป็นรูปลินดานี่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 รูปนี้เป็นรูปที่สร้างชื่อเสียงของลินดาเลยรูปนี้นะ เริ่มตตอนนี้เริ่มเริ่มกำลังดังนะจ๊ะรูปตัวนี้นี่ แต่ก่อนก็จะลินนะจ๊ะจะเป็นแบบว่าเอสสาวแอปแบลนิดนึงแบบว่าจะแบบนั่งขายเลขก็จะลินอูคูเลเล่ไปแต่แม่งเอ้ย บ่ฮู้ดิ ก็แค่แบบเอามาเล่นแล้วก็ตอนเขามาซื้อเลขเขาก็จะถามว่าเออเล่นอย่างหันก็จะตอบไปว่าอูคูเลเล่เขาก็จะบอกว่าอ่าดีในฟังในดูอันอันบ่ฮู้ปลั๊กสายมันนะอันโทรศัพท์อยู่เฮือนว่าซั่นแท้ๆบ่ฮู้ดีโทรศัพท์ก็อยู่ในกระเป๋า อ่าแล้วต่อไปก็จะเป็นแว่นแว่นเราก็จะเป็นสามารถแยกส่วนได้นั่นเอง นี่เป็นรูปเป็นรูปตอนนี้รูปถ่ายกะตีไปอ่ะสวรรณเขตกันนั่นเองนะจ๊ะมีกระเป๋ากระเป๋ามีไปหมดทุกที่ทุกทุกที่เลยกระเป๋าของเรานี่ก็จะเป็นกระเป๋าที่เรากำลังซื้อหากันซื้อมาใหม่ แล้วตัวนี้ก็จะเป็นกระเป๋า และนี่ก็จะเป็นเครื่องแต่งหน้าของลินดานั่นเอง เครื่องแต่งหน้ามันก็จะมีอยู่ในกระเป๋า มีแต่กระเป๋าบ่ฮู้ว่ามีหยังแน่อยู่นี่นี่ นี่ก็จะเป็นอ่าเครื่องแต่งหน้า แล้วก็บ่ฮู้มีก๊กมีกิ๊บมีอีหยังตามภาษา ตามภาษาผู้สาวน้อยนั่นแหละจ้า อ่ะต่อไปเราก็จะมารีวิว อ่า อันนี้ก็คือทางหลังก็จะเป็นอ่า ทางหลังผ้า ม่านตัวนี้ก็มันจะเป็นอีหยังเนาะ เป็นประตูปองเยี่ยมแต่ว่าลินดาอัน ลินดาซื้ออ่าโมเดลวันพีซมาใส่นี่ แต่ละคนก็จะมีแบบ มีอ่าค่าหัวเป็นของตัวเองลินดาก็คือมาร์คแพงแล้วก็คือซื้อมาติดอ่าประมาณเท่าไหร่เนาะประมาณแบบ หกเจ็ดร้อยเนี่ยมั้งลินดาซื้อมาประมาณนี้ใหญ่ใหญ่มาก อันลินดาก็จะอันเอามาไว้ถ่ายคลิปนะจ๊ะเพราะว่า รู้สึกว่ามาร์กหลายรู้สึกว่าถ้าราคาเท่าไหร่เนาะ สองพันหรือว่าพันกว่าบาทนี่แหละ ถ้าพันพันก็เกือบสองพันนี่แหละประมาณนี้นะจ๊ะและนี่ก็จะเป็น หัวนอนของเรานั่นเอง ก็คือจะเป็นแบบ อันนี้ก็คือซื้อเป็นสีตามดวงนะจ๊ะอ่าละลินดาราศีมังกรเป็นบ่ลินดาก็เลยซื้ออ่า ราศีลินดาก็ต้องเป็นสีดำสีน้ำตาลสีเทาเทาเข้มจังสีสีมืดๆลินดาก็ เลย ซื้อสีน้ำตาลมาขนาดเล็บมือนะจ๊ะก็ยังทาตามราศีตัวเอง เพราะมันจะเสริมดวงให้เราปัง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 ยิ่งยิ่งขึ้นไปอ่ะแล้วต่อมา ห้องลินดามันก็จะมีพัดลมเด้แต่ก่อนมันก็จะมีพัดลมเด้แต่ว่า ช่วงนี้อากาศหนาวลินดาก็เลยเอาออกไปแต่ว่าเอื้อยเอื้อยโยดก็เลยมาฝากหมอนไว้อันนี้ก็ลินดาไว้ทิมขี้เหงื่อ และอันนี้ก็จะเป็นหมอนแล้วก็กระเป๋ากระเป๋าไว้หนีตามผู้บ่าวเจ้าตัวนี้ถ้าว่าอยากหนีตามไผ่ก็ครอบห้องห้องห้องเครื่องเสร็จแล้วก็หนีตามบ่แม่นวะโยนี่ก็เป็นกระเป๋าของไอโยดซึ่งเอามาฝากเฮานี่ตอนนั้นไอโยดไปอัน ไปเกาหลี ตอนนั้นไอโยดได้ทุนไปเกาหลีก็เลยเราก็เลยซื้อมาแต่เราไม่ได้ใช้แล้วก็เอามาฝากห้องลินดานะจ๊ะ นี่ นี่ก็คือโดยรวมห้องลินดานั่นเอง เป็นแนวไหน อ่า และที่เรานั่งนี่ก็จะเป็นเตียงนะจ๊ะลินดาจะใช้เตียงไม้ยังชีเดอร์นี่ อ่า ลินดาก็จะมีแบบแต่แท้ๆ <laughs> มันหนาวไหม มันหนาวลินดากันเลย ต้องใส่ผ้าห่มสองผืน มันบ่ไหวแม้มันสิบกว่าองศาลินดาบ่ไหวอีหลี นี่ลินดากันเลย ต้อง ห่มผ้าห่มสองผืนนั่นเองอะจ้านี่ อ่า มื้อนี้มันก็อาจจะเรียบร้อยเพราะมื้อนี้ลินดา <laughs> เพราะว่ามื้อนี้ลินดารีวิวห้อง สำหรับไผที่อ่าอยากให้ลินดาเฮ็ดคลิปหยังหรือว่ารีวิวหยังก็สามารถบอกลินดาได้เด้อ ถ้าลินดาว่างแล้วลินดาก็จะมาอ่ารีวิวให้เบิ่ง เพราะว่าช่วงนี้ลินดาจะตั้งใจตัดคลิปเป็นพิเศษจ้า และก็ขอบใจเด้อสำหรับคลิปที่ลินดานึ่งข้าวท้าพ่อแม่ ยอดวิวเกือบสิฮอดสามแสนวิวแล้วถ้าไผ อ่า ถ้าไผมักลินดาหรือว่าติดตามลินดาลินดาก็กล้าขอขอบใจเด้อที่ว่าซองลินดาจะฮอดแสนซับแล้วยังอีกน้อยเดียวสำหรับคลิปนี้ลินดาก็จะกล้าขอขอบใจอีกเทื่อนึงและลินดาก็ จะขอตัวลาไปก่อนเด้อสำหรับคลิปนี้ไผเบิ่งแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ลินดาสาวลาวเด้อสำหรับคลิปนี้ลินดาขอลาไปก่อนบ๊ายบาย